สังเกตตัวเองได้นะว่าคืออะไร ตอนเช้าง่วงเหลือเกิน ไม่อยากลุก ไม่อยากตื่นไองานน่าเบื่อก็เรื่องนึง แต่ว่าตอนเช้าจะแบบคอร์ติซอลมันต่ำอ่ะมันไม่ตื่นตัว กลายเป็นเวลาตกบ่ายๆเย็นๆเฮ้ยเริ่มมาเวลาหลังเลิกงาน4โมง5โมงเริ่มตื่นแหละ แล้วก็จะไปตื่นกันอีกทีก็คือ หรือว่าบางคน reverse ไปดึกเลย5ทุ่มถ้ายังไม่หลับสังเกตมันจะยาวไปถึงตีสี่แล้วเวลาตีสี่แบบว่าโอ้ยตีสี่แล้วเราก็จะไปนอนกันตอนนั้น ก็กลายเป็นว่าแทนที่จะสูงเช้าต่ำเย็น กลายเป็นสูงเย็นต่ำเช้า picture คือตอนเช้าไม่อยากตื่นกลางคืนไม่อยากหลับอ่ะอย่างคนที่มันล้าไปเลย exhaustion ไปเลยก็คือมันล้าทั้งวันอ่ะเอื่อยทั้งวันไม่อยากตื่นทั้งวัน อันนี้ก็คือจะเป็นแบบว่าไม่มีขึ้นไม่มีลงละกันเป็นแบบราบที่ราบต่ำอ่ะอันนี้คือฝั่งฮอร์โมนคอร์ติซอลภายใน อีกฝั่งหนึ่งเวลาที่เราผมบอกว่ามันมีขาคอร์ติซอลกับอีกขาหนึ่งที่เป็นขาระบบประสาทระบบประสาทเวลาหลั่งมาเร็วๆอ่ะเราหมด concentration ได้ สมมติอยากจะคุยอยากจะพูดคุยกันเฮ้ยมีคำถามมาเราอยากจะตอบอัดคลิปสมองมันสั่งการได้รถต้องขับต้องอะไรมัน concentration ปัญหาดี แต่ถ้ามันเรื้อรังเกิดอะไรขึ้น นอนแล้วนะ แต่หัวเหมือนไม่หยุดคิดอะหลายคนจะต้องเป็นวันที่มันมีหลายเรื่องมันก็ต้องเป็น ก็คือกลายเป็นแบบว่าหัวมันไม่หยุดคิดนอนไปแล้วอะแล้วก็กลายเป็นอย่างเงี้ย นอนจ้องเพดานชั่วโมงหนึ่งค่อยหลับ เพราะความจริงแล้วฝั่งระบบประสาทของเราที่ถูกกระตุ้นจากความเครียดยังหลั่งมาอยู่เลย